ผม HasaWa ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 100,000 คน คลิกเลยที่ www.cleverpaygame.com เติม Marvel Snap ง่ายดายเพียงใช้แค่ Snap ID เท่านั้น มาพร้อมส่วนลดจัดเต็มและได้ Clever Coin ทุกๆยอด 100 บาท ถ้ายังลดไม่หนำใจเพียงแค่คุณใส่โค้ด HasaWa ก็ยังรับส่วนลดได้อีก อย่าลืมนะครับ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม HasaWa วันนี้ผมก็มี deck มาขายเช่นเคยครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับการ์ดใบใหม่อย่างเซอร์ซี่นะครับ เป็นการ์ดที่เล่นมันนะ ผมชอบมากๆ เก่งแค่ไหนไม่รู้แต่ที่รู้คือมันสนุกสุดยอดไปเลย มา วันนี้เราอยู่กับมิวเซซี่นะครับ ขอเลือกแนะนำการ์ดทีละใบก่อนนะครับ มาแรกเป็น The Hood ครับ1-3เปิดตัวเพิ่ม demon นะ ก็เอาไว้ให้อนาฮิรัตโยนได้ หรือว่าให้เซอร์ซี่เปลี่ยนเป็น drop 2ที่เก่งๆก็ได้นะ ต่อมาสไปเดอร์แฮมครับ1ได้1นะทุบการ์ดใบซ้ายสุดอีกฝ่ายเป็นหมู ซึ่งไม่มีความสามารถก็เอามาปั่นป่วนมืออีกฝ่ายนั่นเอง ต่อมาเป็นนิโกะไม่รู้ครับ1ได้2ครับเปิดตัวสุ่มไล่คาถา ซึ่งก็คาถาคือดีหมดทุกคาถานะ เป็นเทคการ์ดที่ดีใบหนึ่งเลย เอาเปลี่ยน location หรือเอามาย้ายก็ได้ ต่อมาเป็นยอนดูครับ1 2เปิดตัวทำลายการ์ดที่ใช้จี้ต่ำสุดใน deck ฝ่ายตรงข้ามก็เอามาทำลาย deck อีกฝ่ายนั่นเอง ต่อมาบีครับ2ได้2นะเปิดตัวย้อนกลับการ์ดใน location ที่ลงไปเนี่ยขึ้นมือแล้วก็ลด cost 1จนถึง turn หน้าด้วย ก็เอาการ์ดมาเล่นซ้ำอีกรอบนั่นเองครับ ต่อมา White Widow ครับ2ได้2เปิดตัวเพิ่ม Widow Kid ไปยังพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามซึ่ง Widow Kid ก็คือต่อเนื่อง-4ถ้าการ์ดเขาไม่เต็ม role นั่นเอง ต่อมาเป็นเคเบิลครับจั่วการ์ดจาก deck ฝ่ายตรงข้ามเลยง่ายๆสั้นๆครับปั่นป่วน deck อีกฝ่ายนะต่อมา Red Guardian ครับ3ได้3เปิดตัวใบการ์ดฝ่ายตรงข้ามที่มี power ต่ำสุดแล้วก็-2ไปด้วยนั่นเอง ต่อมาบารอนซีโมครับ3 5เปิดตัวเนี่ยเอาการ์ดจี้ต่ำสุดฝ่ายตรงข้ามใน deck เนี่ยออกมายังบนสนามเรานะฮะ ต่อมาก็เป็นเซนทรีครับ4ได้8นะครับลงทางขวาไม่ได้แล้วก็เปิดตัวเพิ่ม The Void ที่มี-8 power ทางขวานั่นเอง ต่อมาในฮิระที่ผม5ได้6เปิดตัวเอาการ์ดที่มี power ต่ำกว่า0ของฝั่งเราไปยังฝ่ายตรงข้ามครับ ใบสุดท้ายเป็นเซอร์ซี่ครับ5 7เปิดตัวสุ่มเปลี่ยนการ์ดใบอื่นของเราใน role นี้เป็นการ์ดใบใหม่ที่มี energy +1ครับ ก็หลักๆของ deck นี้นะก็คือจะเล่น drop ต่ำไปก่อนต้นเกมใช่ไหมแล้วก็ทำลาย deck ฝ่ายตรงข้ามด้วยยอนดูด้วยเคเบิลอะไรแบบเนี้ย แล้วก็มีบารอนซีโมครับเซอร์ซี่เนี่ยจะทำการหน้าที่เปลี่ยน The Void ของเซนทรีเป็น drop 5เก่งๆ หรือว่าเล่นเลนบารอนซีโมก็ได้ครับบารอนซีโมไป drop 3จะเปลี่ยนเป็น drop 4แล้วก็การ์ดที่บารอนลากมาอีกใบหนึ่งเนี่ยก็เปลี่ยนได้เช่นกันครับผมหรือเปลี่ยน The Hood ก็ได้นะแล้วก็ combo อีก combo หนึ่งก็คือจะเอาใช้บีเนี่ยเบลพวกเนี้ย เอามาเล่นอีกรอบทำให้ deck อีกฝ่ายค่อนข้างยากครับก็ combo สุดท้ายก็จะเป็นอานาฮิระครับโยน The Void แล้วก็โยน The Hood ไปนะฮะเล่นสนุกมากครับใครมีการ์ดพวกนี้ลองไปลองกันได้ครับผมเอาละก่อนที่ทุกคนจะไปดู gameplay กันรบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับมาลงมากดกันแล้วก็ไปชม gameplay กันได้เลย แล้วมาครับผมเปิดเกมนี้ด้วย location อย่าง The Peak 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 วันนี้ผมเจอ The Peak หลายรอบแล้วนะ เหมือนไม่อยากให้เล่นน่ะอะไรอะ ย้อนดูไปครับ แปลกๆอะถ้าไม่ใช่ The Peak ผมว่า curve นี้สวยมาก 1 2 3อะไรก็ได้เลยอะ แต่เป็น The Peak ไง โอเค เคเบิลก่อนได้นะ แล้ว turn หน้าเป็น Beast เป็น Baron อะไรก็ค่อยว่ากัน อีกความที่อีกฝ่ายน่าจะเป็น deck เฮล่า เราไม่ต้องรีบเล่น Baron ก็ได้ บอสเกฟครับตัดเป็นเลดี้ซิฟ และกิกันโตไป เขาเบาเหมือนกันโดน The Peak ไปเจ็บเหมือนกันครับ โอ้ The Hood มา ผมเลือกที่จะ Baron กับ The Hood กลางนะ แล้ว turn หน้าค่อยเรียก Guardian หรือ Beast ก็ได้ เบลดครับทิ้งแมกนิโต้ไป แล้วบารอนครับเลือกในที่เขาเอามาเป็นบลิงบลิงสับบารอนออกสับเคเบิลได้อนาฮิลัสอ้าวโหถ้าออเดอร์ ฮูดก่อนนี่คือเราได้โยนฟรีแล้ว ไม่เป็นไรเนาะ เคเบิลกลับมาได้เขาเหลือแค่1ใบ ถ้าผมเคเบิลไปก็ใช้ได้เหมือนกันนะ
คู่ต่อสู้สนับ
เคเบิลแล้วก็เดมอนของขวา ผมไม่รู้ว่าเขา snap ทำไมเหมือนกัน turn หน้าเป็น turn เซซี่อยู่แล้วครับไปดูได้ การเขาหมด deck แล้วแน่นอน มั่นใจ แล้วเขามีเฮล่าแล้วว่าเขาเลยกล้า snap ใช่ไหม อีพินอร์ครับเลสไปสุดท้าย เรดฮาร์คครับออกมา ก็เฮล่าเขาอยู่บนมือเนาะ ก็ไม่ใช่รู้ผิด ถามผมกลัวหรือเปล่าไม่กลัวอยู่แล้วไปเลยเซซี่ แวบเป็นด็อกเตอร์สเตรนครับเอาบลิงมาตรงกลางเฉยเลย แล้วอนาฮิลัสเป็นออนสลอต
เตรียมใจไว้ให้ดี
เฮล่าครับชุบ
กลับมา
แมกนิโต้
เหล่าสมุนของ
คืออนา
แบ็คแคทแล้วก็เกียนโตครับแล้วก็เลดี้ซิฟด้วยตรงกลางเขาได้แค่หินหนึ่งใบเอ้า ชนะเฉยนะทำเป็นเล่นไป GG ครับผม
ชัยชนะ
มาลุยกันนะผมในเกมนี้เปิด location แรกออกมาเป็นเหมืองไวเบเนียม ไม่ดีเท่าไหร่ผมเปิดเป็นสไปเดอร์แฮมไปก่อนครับ ทุบไปหนึ่งทีครับ ทุบไปที่เมจิกเขาเปิดลิมโบไม่ได้ แต่เมจิกอย่างนี้ได้เขาต้องการเล่น7 turn เนาะ ที่จริงเมจิกก็ไม่แย่นะถ้าเขาเปิดให้เราอะเราไม่ได้มิวแล้ว ลงเคเบิลตรงกลางไปก่อนแล้วกัน ได้ฮักเข้ามา เป็นไฮอีโวนี่ชัดเจน เดอะพีคครับแล้วพีคจัดพีคจริงไง ซึมเป็นส้วมเลยอย่างนี้ ย้อนดูขวาแล้วกันครับ ตัดมิสซี่ไนท์ไป พอเล่นมาเป็นซันสปอตเพิ่งได้มาเมื่อกี้ปะ แล้วแทนที่ผมจะเล่นเซนทรีเธอนี้ได้เจอเดอะพีคจัดพีคจริง เดี๋ยววุดขวาแล้วกันครับเดี๋ยวเธอหน้าผมเซอร์ซี่ขวาเลย ไซคลอป โอ้โหเล่นกันเล่นก็น่าเล่นนะ แต่ทางขวาผมตันนะต้องเล่นเซอร์ซี่เลยครับ ลีชครับนี่ไงโชคดีที่เล่นเซอร์ซี่ไปก่อนนะ เปลี่ยนเป็นคอลเลกเตอร์กับมิสเตอร์ซินเนสเตอร์ ก็ไม่แย่นะเพราะสุดท้ายสเตนอะคาเดมี่อาจจะย้ายมาอุดขวาผมให้อยู่แล้วไง ปัญหาคือ turn นี้เล่นอะไรดี ที่แรงที่สุดเนี่ย น่าจะเป็นบารอนกับเดมอนครับ บารอนซ้ายเดมอนกลางอะไรแบบนี้ ไหวปะทางขวาเขาต้องเหลือ จี้4จี้ไม่ก็ต้องถมขวาอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นผมไม่ห่วงเท่าไหร่ เดมอนกับ บารอนอันไหนแรงกว่าก็ต้องบารอนเลยเนาะ งั้นบารอนซ้ายแล้วกันเดมอนกลางไปเลย มาวัดกันเลยไหวหรือเปล่า คิดว่าไหวนะ แรกออกมาเป็นชีฮักครับผมแรงจัด เขาลงหมูมา1ใบทุกวันครับหมายความว่า ผม ชนะเกมนี้มาได้ครับ GG ฮะ
ชัยชนะ
มาลุยกันต่อครับผม เปิด location แรกออกมาเป็น ฐานปฏิบัติการ Avenger นิโกะก็ได้นะแล้วก็ไว้วิดีโอต่อ ไม่แย่ไม่แย่ มือนี้ถือว่าเล่นได้ เขาเปิดมาเป็นควินเจ็ตครับ ทาวซิตี้ด้วยตรงกลางงูอย่างนี้ไว้วิดีโอน่าเล่นมากๆนะตรงกลาง โหถ้าบีท ผมอยากบีทแล้วเบ้ามาเล่นอีกรอบอ่ะเอาเป็นเล่นทางซ้ายไปก่อนนะครับ เขาเปิดมาเป็นเจฟ ทีนี้เราเดอะฮูดแล้วก็บีสได้เลย แบบนี้ จัดไปเลยครับตามแผนเดิมทางขวาเป็นมิติควอนตัมผมเล่นเดอะฮูดได้คุ้มอยู่ มาเอาเดมอนมา โอ้เปลี่ยนเป็น Demon ได้ด้วยเหรอ โหเล่นได้หลาย play เลยครับตอนนี้ นิโกะ ลงมิติควอนตัมนี้นิโกะเขาเปลี่ยนเป็น Demon ก่อนแล้ว Demon โดนเหลือ2หรือว่าเราโดน2ก่อนวะ ไม่รู้เลย เล่นยังไงดีเอ่ย ไว้ไปดูขวาอยู่แล้ว เอาเป็นหนูพูดขวาอยู่แล้วเหมือนกัน นิโกะกลางแฮมกลางเดมอนกลางปะ ถ้าทรงนี้ เพราะ turn หน้าต้องเล่นทางซ้ายไง เพราะฉะนั้น turn นี้เล่นตรงกลางดีกว่า ไป เล่น Agent 13ครับ เฮอร์คิวลิสอ๋อเฮอร์คิวลิสจาก Agent โคสันเนาะ เขาไม่ใส่มาเองหมดแล้ว โอเค ตรงกลางคนแรงอยู่นะเนี่ย แฮมครับทุบไปที่โลกิเรียบร้อย หวานครับอย่างนี้ โลกิโดนทุบไปแล้วคิดว่าเขาน่าจะอยากเล่นโลกิหรือเปล่า ผมเคเบิลกับบารอนได้แต่ว่าทางซ้ายจะเต็มเอานะ ผมเล่นแค่บารอน1ใบแล้วกันเนาะ ผมไม่อยากปิดซ้ายตัวเองเร็วเกินไป ค่อยปิดเธอหน้าได้เพราะว่ามือเราตอนนี้มีแต่การ์ด drop ต่ำ ถ้า top deck ได้ยอนดูอีกคือหนักเลย เราจะไม่ค่อยแรงนะ หรือถ้าเป็นไอนาฮิรัตก็ไม่แรงเหมือนกัน มารอนครับเรียกออกมาเป็นเคเบิล จั่วมาอีก1ใบ อู้ Mockingbird ไม่แย่เลยนะครับ เพราะว่าเรามี Demon ยืนอยู่เงี้ยมีเคเบิลเขาทำให้ลดไปถึง3คอร์สเลย เซอร์ซี่มา อยากเล่นเซอร์ซี่อ่ะ เซอร์ซี่ไหนดี ที่จริงไม่ควรเล่นปะ เพราะตรงกลางมันเป็น Cloud City อ่ะเอาจริงถ้าแรงสุดก็ควรจะเล่น Mockingbird กลางนี่แหละ แต่ว่าระดับนี้ ก็ต้องอยากโชว์ของหรือเปล่า เซอร์ซี่ไปเลยไหมเซอร์ซี่ซ้าย เพราะเซอร์ซี่กลางไม่แรงนะเรามีแต่ drop 1เซอร์ซี่ขวาก็ไม่แย่เอาจริงๆแล้ว คือเราห้ามแพ้ที่ Cloud City ไงประเด็นน่ะ ตรงกลางมัน Cloud City อะสิ จริงไม่ควรเล่นเซอร์ซี่นะถ้าจะเอาชนะเกมอะ ต้องเล่นแบบไหน แรงสุดก็ต้องอย่างนี้ อย่างเงี้ยแรงสุดเลกาเดียนแรงกว่า เซอร์ซี่ไม่ได้โชว์นะ ถ้าเอาชนะต้องเล่น play นี้ครับ คือถ้าตรงกลางไม่ใช่คาวซิตี้ผมเล่นเซอร์ซี่ไปแล้ว อ่ะไม่เป็นไรเราต้องเอาชนะบ้างดิอย่าเอาฮา เอาเล่นมาเป็นอะไรเอ่ยใบเดียวทุ่นๆเลย เราแพ้ไหม เดวิลไดโนเสาร์ครับ โอเคไหวชิวครับเกมนี้ GG ครับผม
ชัยชนะ
มาดูกันต่อครับเปิดเกมนี้ด้วย location อย่างฮาร่า เราน่าจะชนะที่ฮาร่าได้ ผมเล่นนิโกะไปเลยนะ เขาก็สู้เหมือนกันว่ะ เป็นคิตตี้พายครับโอ้อย่างนี้เรามีสิทธิ์แพ้นะถ้าเขามีทีน่าอะไรแบบนี้ แล้วจั่ว2ใบตรงนี้ครับ เคเบิลเลยอยู่แล้วครับไป เขาไม่สู้แฮะ เราก็จั่วเขามา1เป็นเซช buff เคเบิลไป อ๋อเล่นลาวาน่าเลยกลัวลาวาน่าโดนยิงนั่นเอง พลานอปติคอน สวยเลยครับบารอนซีโมแล้วก็บวก2ให้ด้วย เจ๋งเลย ถ้าแองเจล่ามา1ใบถ้วน อย่างนี้ผม turn 4เซนทรี่ซ้ายแล้ว turn 5เซอร์ซี่ขวานี่คืออย่างโหดอย่างอันตรายเลยนะบอกเลย ทางขวานี่คือจะใหญ่มากเพราะว่าบาไอพานนบติคอนนี่เขา buff การที่เซอร์ซี่เปลี่ยนไปด้วยป่ะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่มา deck ไงไม่ได้ใส่ในไม่ได้ใส่มาเองใน deck เอ้ยไม่ได้ใส่เขา deck เองอ่ะเออแหละใช่เข้าใจตรงกัน พูดอะไรวะ โอเคนะโอเค ผมเซอร์ซี่เลยอยู่แล้ว ชิวๆครับมารอนเปลี่ยนเป็นคอร์ส4เอเจล่าเปลี่ยนเป็นคอร์ส3เดอะวอยเปลี่ยนเป็นคอร์ส5เรียกว่าสุดจัดบอกเลย รอดูกันได้ถ้าไม่โดนคอสโมซึ่งไม่น่าจะมีนะ deck เขาใช่ไหม ถ้าพักโดนคอสโมนะ โอ้โหแมนติงออกแมนติงแต่เอาสบายแมนติงเซอร์ซี่ครับ เปลี่ยนมารอนครับเป็นมิส Marvel เอเจล่าเป็นเอลซ่าและโรแนนครับเดอะวอยเป็นโรแนน อิ่มๆแล้วบ้าอย่างนี้ ชิวๆครับผม เราเล่นยังไงดีเรามีเอลซ่ามาฟรีทางซ้ายเราลงอะไรก็ได้นะ จริงตรงกลางก็เล่นได้เหมือนกัน เล่น2ใบเพราะว่าเรามีมิส Marvel ไง ถ้าอย่างนั้นเราเป็นสไปเดอร์แฮมไวท์วิโดว์ได้ทางซ้ายก็เลดการ์เดียนอะไรแบบนี้เหรอ เอาจริงเอาแรงกว่าก็ต้องยอนดูอะ ยอนดูเลดการ์เดียนทางซ้ายทิ้งไวท์วิโดว์ไว้ครับ1ใบ นั่นแน่ ชิวๆทางขวาไม่น่าแพ้ปะ ถ้าเขาชังชีขวาเขาก็จะเบานะผมว่า ไปดูกันเรียกว่าสุดจัดครับตอนนี้ ย้อนดูครับ เราก็เลกาเดียนครับ ไปพุ่งไป1ที แล้วก็เอลซ่า buff ทางซ้ายให้ด้วย เขาเล่นอะไรคิตตี้ครับ4ทางขวาเป็นชางชีครับเท่านั้น เราก็ชนะอยู่ดีหรือเปล่า ชนะอยู่ดีครับผมเกมนี้ GG ครับ
ชัยชนะ
และมาลุยกันต่อเลยครับผมเปิด location แรกครับออกมาเป็นฐานปฏิบัติการ Avenger นิโกะเลยก็ได้หรือว่าสไปเดอร์แฮมก็ได้นะ สไปเดอร์แฮมก่อนไหม อยากจะรู้ว่าเขาเป็น deck อะไรครับทุบไปที่จูบิลี เป็นเฮล่าได้นะเป็นเซอร์ซี่ก็ได้นะตอนนี้จูบิลีในเซอร์ซี่ก็ฮิตเหมือนกันครับ อุ้ยเราได้จั่วด้วยเอาเลยดิเอาเลยดิ เอาเลยดิ อยากจั่วอยู่แล้ว ตรงกลางแพ้ก็ได้ชนะก็ได้ครับไม่แคร์เท่าไหร่ แต่เรามี demon เราอาจจะชนะได้นะ ที่เป็นบีซับเบลหนึ่งที เรียบร้อย Invisible Woman อย่างนี้ เฮล่าหรือเปล่า ผมสามารถ Red Guardian ไปเลยได้นะ turn หน้าค่อย Willow Bite เฮ้ย Willow Kiss เพราะถ้าผม Willow Kiss ซ้ายไปก่อนเนี่ย Red Guardian ทีหลังมันจะพุ่งไปใส่ Willow Kiss นะฮะ เรา Red Guardian เลย เขาไม่มี Invisible Woman อีกแล้ว โคสเกฟครับ ทิ้งเป็น Red Hulk กับซาคาไป ค่อนข้างไม่แน่ใจว่าเขาเป็นเฮล่านะ ฉะนั้นแล้ว turn นี้ผมเล่นเป็น Sentry ดีกว่า แล้ว turn 5 Annihilus เลยก็ยังได้นะ เพื่อไม่ให้ location เขาเพื่อให้ location เขาเต็มไวๆมือเขาไม่มีเฮล่านะตอนนี้นะครับ เพราะเขาต้องหวัง top deck เฮล่าอย่างเดียวหรือเปล่า Annihilus เลยก็ทิ้ง The Void อะ หรือว่าเราเซอร์ซี่เปลี่ยนแฮมเป็น drop 2 Red Guardian เป็น drop 3ก็ได้ เรามาโชว์เซอร์ซี่ดีกว่า turn นี้อยากจะเล่น แค่นั้นเลยนะ drop 4กับ drop 2เก่งๆก็มีเยอะเราคงไม่น่าซวยได้แบบ Deadlock ทำลายทั้งบอร์ดทำลายบอร์ดเราอะไรแบบนี้มั้ง เวนอมก็ยังดีอย่างน้อยได้เพิ่มพลัง ไม่เพิ่มดีเวนอมมันเท่าเดิม ผมเคยเปลี่ยนเอ้ยไม่เปลี่ยนอยู่แล้ว drop 3เป็น drop 4ไหมเราไม่เล่น drop 2เราไม่น่าจะมีอันตรายป่ะตรงนี้ drop 4กับ drop 2อันตรายไม่มีครับ เป็นแฮมกับ Red Guardian ตรงนี้ น่าจะเปลี่ยนเป็นของแรงได้อย่างยิ่ง อีกฝ่ายคิดอะไรนะครับทั้งที่การ์ดบนมือเหลือแค่ใบเดียวอันนี้ report slow play ได้หรือเปล่า ใบเดียวพี่บนมือ ใช่ไหม ใช่บนมือเขาเหลือใบเดียว แล้วต้องเล่นซ้ายเท่านั้นครับอันนี้คือ slow play แล้วป่ะ toxic ใช่ไหม ไม่น่าจะต้องคิดนานเนี่ยตอนนี้เล่นได้แค่ทางซ้ายบนมือเหลือใบเดียว มีแค่เล่นหรือไม่เล่นแค่นั้นเลยฮะ แต่เขาเลือกที่จะถ่วงเวลานะ แล้วก็ไม่เป็นไรนี่ไงอาจจะเลิกเล่นแล้วนะเฮล่าไม่มา โอเคได้ทีน่าด้วยค่อนข้างแจ่ม ก็ต้องเป็นอไนฮิลัส กับเดมอนอยู่แล้วดิ แบบนี้ครับ ตรงกลางหนักไปปะ ผมว่าแยกๆกันก็ได้ อย่างนี้ เล่นแค่2 location พอ ทางขวาถ้าเขาไม่เล่นก็เสมอขวาได้ไม่เป็นไรครับ ทางซ้ายเราทีน่าตัวอีก3ในนัดบวก6บวก9ทางซ้ายครับเป็น20เท่าไหร่26ใช่ไหมไม่ใช่ ใช่ปะ13บวกเท่าไหร่13บวก3 16บวก6เป็น22 26อะไรเหรอ ตรงกลางก็16อ่ะ ถ้าเขาไม่ได้เฮล่าก็น่าจะแพ้เราแหละ เหมือนจะ toxic นะคนนี้นะระบบเพย์นะ เราก็รอดูไป เขาจะเล่นไหมดีกว่า เหมือนจะไม่เล่นนะตรงนี้ เหมือนจะหลับ เพราะว่าเขาไม่ได้เฮล่าไงแถมโดนใบ Invisible Woman อีก เป็นคนที่งอแงพอสมควรนะตรงนี้ กดยอมแพ้ไปก็ได้แท้ๆใช่ไหมล่ะแต่เขากลับอยู่กวนอีกฝ่ายกวนผมนี่แหละ เหมือนจะไม่เล่นผมสแนปใส่ได้ไหม
โอ้ snap
ถ้าเขาไม่ได้เฮล่าผมก็ชนะ เขา top deck เฮล่าผมก็อาจจะแพ้ นะครับ ยังไงนี่ยอมแพ้
ชัยชนะ
เรียบร้อย